Hi Hi สวัสดีนะคะ PimPimc Diary ค่ะ
PimPimc Diary ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเปรี้ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเดินทางกับสายการบิน Air Macau ซึ่งทริปนี้เป็นทริปที่เราตื่นเต้นมากๆนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปที่ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เป็นการที่เป็นทริปที่รอนานมากเปรี้ยวรอทริปนี้มาเกือบ ห้า ปีนะคะ ก็ไปดูกันว่าสายการบิน Air Macau เนี่ยการบริการเขาจะเป็นยังไง flight จะมี delay หรือเปล่า เครื่องข้างบนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อาหารอร่อยไหมเพราะว่าอันนี้เป็น full service มีทั้งอาหารแล้วก็สื่อความบันเทิงจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยรีวิวตั้งแต่ต้นจนถึงญี่ปุ่นเลยว่าควรค่าแก่การแบบจองสายการบินนี้เดินทางไหมนะคะ เพราะว่าเราจองได้ช่วงสงกรานต์ก็ถือว่าราคาโอเคอยู่ที่คนละประมาณ เจ็ดพัน ต่อคนค่ะไปอย่างเดียวค่ะกับจองอีกสายการบินหนึ่งนะคะ เป็นช่วงโปรของเขาก็ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ Air Macau และการเดินทางด้วยเครื่องบินด้วยตัวเองครั้งแรกไปที่ญี่ปุ่น มือใหม่ดูคลิปนี้ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวพาเดินทางตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงญี่ปุ่นเลยค่ะ พร้อมแล้วไปเดินทางกับเปรี้ยวกันเลย สำหรับเพื่อนๆที่มาสายการบิน Air Macau นะคะเราก็สามารถดูได้ที่ป้ายประตู ได้เลยว่าเราควรมาลงที่ไหนสำหรับ Air Macau ก็อยู่ที่ประตูที่สิบนะคะ ประตูสุดท้ายเลยจะใกล้กับเคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็เดินเข้าประตูได้เลยเคาน์เตอร์เช็คอินของเราก็อยู่เคาน์เตอร์ W นะคะ นี่เลยนะคะเคาน์เตอร์เช็คอิน W Air Macau แล้วก็สามารถมาดูที่จอได้ว่า flight ของเรามีการเลื่อนหรือเปล่า แล้วก็เคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยเปิดให้เราเช็คอินหรือยังนะคะ ก็สามารถมาเช็คได้ที่จอตรงนี้เลยนะ โอเค อันนี้คือ Airport Look ไปญี่ปุ่น โอ โอ ที ดี นะครับ สำหรับเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ ก็จะเปิดให้เช็คอินก่อนบิน สาม ชั่วโมงนี่เลย เราก็มาต่อแถว แล้วถ้าพอเราใกล้จะถึงแล้ว มีเคาน์เตอร์ไหนว่างก็สามารถเดินเข้าไปเช็คอินได้เลยนะคะ เอกสารที่เราต้องเตรียมสำหรับใช้เช็คอินนะคะ นั่นก็คือพาสปอร์ตค่ะ แล้วก็ช่องไหนว่างเดินเข้าไปได้เลยนะคะ และเราก็สามารถเช็คทูสัมภาระได้เลยนะคะ ไปรับที่ปลายทางเลยค่ะ นี่ทริปนี้มีคนช่วยยกกระเป๋าทุกทริปยกเอง สำหรับน้ำหนักกระเป๋าคือ ยี่สิบห้า นะคะ พอดีเลย ต่อไปเราก็ต้องดูตามป้ายผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะคะ นี่เลยเราก็ต้องไปตรงนี้นะเพื่อนๆ นี่เขาบอกว่า ตรงนี้เป็นบันไดวัดใจสำหรับถ้าใครแบบมาส่งแฟนไปต่างประเทศ เราก็ต้องเตรียมตั๋วเครื่องบินของเรานะคะ กับพาสปอร์ตของเรานะคะ ไปสแกนเลยตรงนั้นนะคะ ต่อไปเราก็ไปเจอกันที่ตมนะคะตมไทยค่ะ ไปสแตมป์ออกประเทศนะคะ ตอนนี้เราผ่านตมไทยมาแล้ว สแตมป์ออกประเทศแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาข้างในเราไปที่ gate ดี แปด เราก็ตามตรงนี้ไปเลยนะเพื่อนๆ นี่ ดี แปด เลี้ยวขวานะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไป เราก็มาดู King Power ก่อนลาลันตาเวอร์
Five minutes later.
gate เราก็ ดี แปด เขาก็จะบอกเลยว่าอยู่ที่ชั้น สาม ให้เราลงบันไดเลื่อนไปนะคะ พอลงบันไดเลื่อนมาเราก็จะเจอกับป้ายนี้ของเรา ดี แปด เราก็เลี้ยวขวาตามป้ายไปเลย แล้วก็ตรงนี้จะมีตู้ขายน้ำกับขนมด้วยนะคะ เผื่อใครอยากซื้อ ไปต่อนะคะ ดี แปด มาเก๊าแอร์ เดินลงทางนี้เลย พอเราลงมาแล้วก็สามารถใช้ตั๋ว boarding pass ของเรากับพาสปอร์ตเช็คอินอีกครั้งเพื่อขึ้นเครื่องได้เลยจ้าสำหรับวิธีการดูตั๋วนะคะ เลข flight ของเราก็คือ เอ็น เอ็กซ์ เก้าเก้าหนึ่ง นะ แล้วก็ gate ที่เรามาขึ้น ดี แปด นะคะ boarding time คือประตูจะเปิดเนี่ย สี่ทุ่มห้านาทีนะคะ ที่นั่งของเราก็คือ สิบสาม ดี ค่ะ จะเป็นที่นั่งติดทางเดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตั๋วที่จะจากกรุงเทพไปลงที่มาเก๊าก่อนนะคะ เขาก็จะให้ตั๋วเรามาทั้งหมด สอง ใบพร้อมกันเลยจ้า ส่วนสัมภาระก็ไปรับที่โอซาก้าได้เลย จะเป็น check through นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปลากกระเป๋าเองเนาะ ไม่ต้องไปโหลดใหม่ด้วย พอเช็คอินตั๋วเข้ามาแล้วเรียบร้อย เราก็เดินไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ไปเลยค่ะ เขาก็จะมีคู่มือให้เรานะคะ สามารถเอาออกมาดูได้เลยเนาะ แล้วก็อันนี้ให้ดูระยะห่างของที่นั่งนะคะ กว้างนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมี ยู เอส บี ให้เสียบชาร์จอยู่ตรงนี้นะคะ มี ยู เอส บี สามารถเสียบชาร์จได้ ตรงนี้ก็จะสามารถเปิดออกมาวางนั่งทานอาหาร วางแก้วน้ำ สำหรับที่นั่งก็จะเป็นแบบ สาม สาม นะคะ นี่เลย จอความบันเทิงก็มีให้ แต่ว่าจะอยู่แบบนี้ จะเป็นจอรวมอะ นี่เลย มี Wi-Fi แต่ว่ายังไม่ได้ลองต่อดูว่าสามารถเชื่อมต่อและใช้งานได้ไหมนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น option ของการดูสื่อความบันเทิงนะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นที่ใช้กดเพื่อให้เราเอนหลังนะคะ กดแล้วก็ดันไป สามารถเอนหลังได้อาหารมื้อที่หนึ่ง นี่เป็น noodle แล้วก็เป็นกุ้งนะคะ นี่ก็มีแยมให้ แยมหรือเนยไม่แน่ใจ ช้อนแบบนี้ เราก็เดินตามนักท่องเที่ยวท่านอื่นไปเลยนะคะ ตามทางไปเลย นี่นะคะเราจะมาต่อเครื่อง เราก็เดินไปเลยนะคะนี่ transfer เพราะเรามาต่อเครื่องนะคะ ก็เตรียมพาสปอร์ตกับ boarding pass ของเราด้วยนะคะ เสร็จแล้วเผื่อใครจะเข้าเมืองก็มีบริการตามนี้นะคะ มีขึ้น bus ได้เลยสำหรับเราต่อเครื่องนะคะ เราก็จะไปที่ gate เลย เพราะว่าตอนนี้กลางคืนถ้าออกไปน่าจะไม่มีรถไฟอะไรแล้วนะคะ เผื่อใครมาเที่ยวนะคะ มีตู้ขายซิมด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็มีปลั๊กให้เสียบชาร์จแบตด้วยนะคะ เราก็สามารถมาดู flight ของเรานะคะว่า gate ไหนได้ที่จอตรงนี้เลยนะคะ พร้อมค่ะสำหรับเอกสารก็ boarding pass แล้วก็พาสปอร์ตเหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ตรงเวลาเป๊ะเวอร์นะคะ ก็คือ flight สอง flight ที่เราบินมาของ Air Macau เนี่ย ไม่ delay เลย เราก็ตรงเวลาด้วย เบาะก็นั่งสบาย หลับช่ำ เลี้ยวขวาตามป้ายไปได้เลยจ้า เราเดินตามป้ายนี้ไปเลยนะคะ ไปค่ะ ไม่ต้องกลัวหลงมีป้ายบอกแบบทุกระยะนะเพื่อนๆ นี่เลยไปต่อแถวเข้าตมกันค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่ากระเป๋าเราอยู่ที่สายพานที่เท่าไหร่นะคะ ของเรา เอ็น เอ็กซ์ แปดห้าหก ก็คือสายพานที่สี่ค่ะ เดินตามป้ายทางออกไปได้เลยค่ะ นี่เลย และนี่ก็จะเป็นป้ายถ้าเราจะไปที่ไหนดูตามป้ายนี้เลยว่าเราต้องการที่จะเดินทางแบบไหนนะคะ โอเคสำหรับทริปพาเพื่อนๆเดินทางมาที่ญี่ปุ่นเนาะลงที่สนามบินคันไซโอซาก้าก็จบเพียงเท่านี้ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะว่าในทริปญี่ปุ่น เก้า วันของเรานี้จะสนุกมันฮาขนาดไหน ไปเดินทางกับเปรี้ยวกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย